สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ ในคลิปนี้เราจะพาไปส่องโมเมนต์น่ารักอบอุ่นใจของนนกุลและน้องปีใหม่กันค่ะทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองน่ารักนนกุลทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองไปดูแล ดูการแสดงน้องปีใหม่แทนแม่แอฟทักษอร ถือเป็นภาพและโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ เมื่อแม่แอฟทักษอรไม่ว่าง แต่ลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ มีการแสดงที่ต้องแสดงที่โรงเรียน ดังนั้นจึงได้มอบหมายให้หวานใจ อย่างหนุ่มนนกุลชานนท์เป็นตัวแทนไปทำหน้าที่เป็นผู้ปกครอง ดูการแสดงของลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่ที่โรงเรียนแทนตัวเอง เรียกว่าเป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นใจมากๆ เรียกว่าคนไม่ใช่แฟนก็คงจะทำแทนกันไม่ได้หรอกเนาะ ไปชมภาพกันค่ะ